ยินดีต้อนรับสู่ Bike Update สำหรับวันนี้เราขอพาคุณไปพบกับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก กับ Yamaha XT ห้าร้อย รุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังคงเอกลักษณ์ของความคลาสสิก ผสมผสานกับเทคโนโลยีทันสมัยได้อย่างลงตัว Yamaha XT ห้าร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นการฟื้นคืนชีวิตให้กับโมเดลในตำนานจากยุค เจ็ดสิบ เอส โดยยังคงดีไซน์ถังน้ำมันทรงหยดน้ำ เบาะยาวสไตล์วิบากและลวดลายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากต้นฉบับ แต่คราวนี้มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนที่พัฒนาใหม่หมด เครื่องยนต์ของ XT ห้าร้อย ใหม่นั้นเป็นแบบไฟฟ้าล้วน Electric Motor โดย Yamaha เรียกว่า EXT Drive ให้พละกำลังเทียบเท่ากับเครื่องยนต์ ห้าร้อย ซีซี แบบสูบเดียวแต่มีแรงบิดที่เหนือกว่าและตอบสนองได้ทันทีไม่มีการรอรอบเครื่องอีกต่อไป ตัวแบตเตอรี่นั้นเป็นแบบลิเธียมไอออนรุ่นใหม่ สามารถใช้งานได้ระยะทางกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง พร้อมระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาทีเหมาะสำหรับสายลุยและการขี่ในชีวิตประจำวัน ในด้านแชสซี Yamaha ใช้เฟรมอลูมิเนียมน้ำหนักเบาและระบบกันสะเทือนแบบ Long Travel ที่ให้การซับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม โดยเฉพาะการขี่บนทางวิบากหรือเส้นทางธรรมชาติ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อม เอ บี เอส และระบบควบคุมการทรงตัว Traction Control ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพพื้นผิว รวมถึงระบบ Ride Mode ที่ปรับสมรรถนะให้เหมาะกับเส้นทางที่เลือก หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัล ที เอฟ ที รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Yamaha Ride Control สามารถดูข้อมูลรถ แผนที่ โทรศัพท์และเพลงได้จากปลายนิ้ว Yamaha XT ห้าร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งสไตล์ adventure เช่นแร็คหลัง การ์ดเครื่อง และไฟเสริมเลดสำหรับผู้ที่ชอบเดินทางไกลหรือผจญภัยในธรรมชาติอย่างแท้จริง สีที่วางจำหน่ายจะมีทั้งแบบสีคลาสสิกอย่าง สีเงินเมทัลลิก ขาวแดงและสีดำด้าน โดยทั้งหมดมาพร้อมโลโก้ Yamaha แบบย้อนยุคเพื่อให้เกียรติกับประวัติศาสตร์ของ XT Series ราคาจำหน่ายคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สามแสนหกหมื่น บาท และมีแนวโน้มจะเปิดจองในประเทศไทยเร็วๆนี้หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Yamaha หรือหลงใหลในสไตล์เรโทรพร้อมเทคโนโลยีใหม่ XT ห้าร้อย คือคันที่ไม่ควรพลาด ขอบคุณที่รับชม Bike Update แล้วเจอกันใหม่กับข้อมูลล่าสุดของโลกจักรยานยนต์ สวัสดีครับ